ทีมเล็กทีมใหญ่มากันหมดนะครับสำหรับทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ 31 มีหลายแข้งที่สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและก็มาจากหลายทีม และจะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้พามาชม 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 31 จัดมาให้ชมกันในระบบ 4-3-3 แหละครับ มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับสัปดาห์นี้ยกให้ทีมครูจากนอริชซิตี้นะครับนอริชถูกไบรตันเจ้าถิ่นบุกยำใหญ่เกือบตลอดทั้งเกม และก็มีโอกาสทำสกอร์หลายต่อหลายครั้ง และทุกหนก็ถูกในด่านชาวดัชป้องกันเอาไว้ได้ โดยครูโชว์ลูกป้องกันประตูไปถึง 4 หน รวมถึงสร้างความกดดันให้กับนิวโมเป้ซัดจุดโทษเหินข้ามคานออกไปล่ะครับมาดูผู้เล่นแผงหลัง 4 คนนะครับ คนแรกยกให้โจโกเมสจากหงแดงลิเวอร์พูลในวันที่รับบทบาทแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโกเมสก็สามารถทำงานได้แบบไม่เคอะเขิน อีกทั้งยังเป็นคนผ่านบอลให้กับดิโอโกโชต้าซัดเบิกร่องด้วยแหละครับ และจากแอสซิสต์ดังกล่าวส่งผลให้นี่เป็นการถวายพานให้กับเพื่อนทำประตูครั้งแรก นับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2017 นะครับ ผู้เล่นกองหลังคนถัดมายกให้โยอาคิมแอนเดอร์เซนจากคริสตัลพาเลสครับเป็นแนวรับแท้ๆแต่มีชื่อแอสซิสต์ได้ทั้ง2ลูก ทั้งการโขกให้กับมาเตต้าซัดเบิกร่อง รวมถึงการแทงบอลทะลุช่องให้กับอายิวเข้าไปทำสกอร์ที่2ล่ะครับ ผู้เล่นกองหลังคนถัดมามาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับคริสเตียนโรเมโรช่วยชีวิตไม่ให้สเปอร์เสียประตูหลายครั้ง ทั้งบล็อกลูกยิงของโจวิลล็อก รวมถึงตามสกัดบอลสำคัญสำคัญหลายหนแนวรับอาร์เจนตินมีค่าเฉลี่ยการตัดบอลกับเข้าปะทะสำเร็จรวมกัน 4.5 ครั้งต่อเกมเหนือกว่าเพื่อนร่วมทีมในคลับไก่ทุกรายเลยแหละครับ ผู้เล่นกองหลังคนสุดท้ายยกให้แอรอน เคลสเวลจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดแบ็กซ้ายเดอะแฮมเมอร์ซัดลูกฟรีคิกเป็นลูกที่ 4 ให้กับต้นสังกัดนะครับแซงหน้าสถิติเดิมที่เป็นของดิมิทรีปาเยตขยับขึ้นมาดูตรงกลางสนาม 3 คนครับ คนแรกยกให้เจมส์วอร์ดพลาวส์จากนักบุญเซาท์แฮมป์ตันกัปตันเซาท์แฮมป์ตันถูกจัดให้เป็นจอมฟรีคิกเบอร์หนึ่งของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยครับในวันที่เดอะเซนส์ตกที่นั่งลำบากก็มาได้ประตูจากลูกนิ่งสุดสวยจากปลายสตั๊ดของเขา โดยในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมีแค่เดวิดแบ็คแฮมเท่านั้นนะครับที่ทำประตูจากลูกฟรีคิกได้มากกว่าวอร์ดพราวส์โดยแบ็คแฮมทำไป 18 ลูกส่วนวอร์ดพราวส์ทำไป 13 ลูก โดย 9 ประตูของฝ่ายหลังมาจากการเล่นเกมนอกบ้านด้วยนะครับ กองกลางคนต่อมายกให้คริสเตียนเอริกเซนจากเบรนท์ฟอร์ดเป็นช่วงเวลาที่เอริกเซนกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งทั้งในนามสโมสรและก็ทีมชาตินะครับประตูนัดเจอกับเชลซีนับเป็นสกอร์แรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเขานับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2019 และเป็นการมีส่วนร่วมกับประตูใส่เชลซีลูกที่ 8 แบ่งเป็น 3 ประตูแล้วก็ 5 แอสซิสต์นะครับซึ่ง 3 ประตูเกิดขึ้นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ทั้งสิ้น ผู้เล่นกองกลางคนสุดท้ายยกให้เควินเดอบรอยจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเรียกได้ว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างบนแนวรุกของเรือใบสีฟ้าในช่วงทางตรงก่อนปิดฤดูกาลเดอะบอยต้องรับภาระเพื่อให้แมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุเป้าหมายคว้าแชมป์โดยประตูที่ทำใส่เบิร์นลี่นับเป็นสกอร์ที่ 10 ของเขาในฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้นที่ดาวเตะชาวเบลเยียนสามารถทำประตูแต่หลักเลข 2 ตัวได้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นเดียวนะครับมาดู 3 ประสานกองหน้าครับคนแรกยกให้วิตาลียาเนลจากเบรนท์ฟอร์ดเชลซีกระอักเลือดนะครับเมื่อโดนยาเนลเล่นงานใส่ซึ่งเจ้าตัวจัดการเบิ้ลสกอร์จนพาเดอะบีสบุกเก็บชัยที่เดอะบริดจ์แบบช็อกแฟนบอลเจ้าถิ่นไปเลยแหละครับ คนถัดมายกให้แฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์แม้จะไม่มีชื่อเป็นคนทำประตูแต่บทบาทในแนวรุกที่เคนสร้างสรรค์คือสิ่งที่ทำให้สเปอร์ได้ประตูเป็นกอบเป็นกำในช่วง 3 เกมที่ผ่านมาแหละครับโดยนับตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาเคนเป็นนักเตะที่ฟอร์มฮอตที่สุดคนหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยก็ว่าได้ส่วนผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายยกให้ราฮีมสเตอร์ลิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้การทำ2แอสซิสต์พิสูจน์ให้เห็นว่าสเตอร์ลิงมีการพัฒนาขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมภายใต้การคุมทัพของเป๊ป กวาร์ดิโอลาจากเดิมที่เจ้าตัวมักเล่นแบบฉายเดี่ยวเพื่อทำประตูเองแต่ตอนนี้เขาได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับและนี่คือทั้งหมดของ 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 31 ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ